ผมกำลังจะพา คุณไป กาดช้างเผือกนะครับก่อนหน้านี้ไปมาแล้วแต่ว่าเขายังเรียงของไม่เสร็จ แล้วเขาก็บอกขอเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ 6:30 ก็คิดว่า น่าจะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวจะพากินสุกี้ ที่ถือว่า เป็นอันดับต้นๆของสยามประเทศนะครับสุกี้ช้างเผือก จริงๆร้านนี้เป็นร้านดังมากนะเรากินมาก่อนที่เขาจะดังกินมาในยุคแรกๆเลยเพราะว่าไม่แพงแล้วอร่อย แล้วเราก็แปลกใจว่าร้านนี้ทำไมสุกี้เขามันมีกลิ่นกระทะหอมมากตอนแรกนึกว่าบังเอิญแต่ตอนหลังก็คือ เป็นสูตรเฉพาะของร้านเขา เขาน่าจะทำ ใส่กระปุกเหมือนยาดมพม่า แล้วดมจริงๆนะ ผมเสพติดกลิ่นของมันพอๆกับรสชาติ มันเค็มๆมันๆ แล้วก็มันมาตัดรสด้วยน้ำจิ้ม ไม่เปรี้ยวแหลมเกินไป แล้วอยู่ๆมันก็เกิดบวกกับกลิ่นด้วยแล้วมันก็เลยนัวๆนัวๆแต่เคยซื้อมากินที่บ้านโอเคยังอร่อยอยู่นะ ยังอร่อยอยู่ แต่ผมชอบกินอยู่ข้างๆกระทะ อยู่ในรัศมี3 เมตรในร้านเขาคือผมชอบได้ยินเสียงกระทะด้วยป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งคือแล้วก็ไฟที่มันสู้แล้วมีควันลอยมามีควันลอยมามีเหมือนน้ำมันกระเด็นมาโดนหน้าเราหน่อย หัวเราจะเหม็นๆหน่อยอ่ะอันนั้นน่ะสำหรับผมนี่คือการกินอาหาร ผมชอบประสาทสัมผัสพวกนี้มีรถผ่านแอวนะนึกออกป่ะสักพักมันจะมีมอเตอร์ไซค์แว้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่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 นั่นแหละนั่นแหละ แล้วสุกี้อันนี้มันเป็นอาหารของชาติอะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นครับ คือเมื่อก่อนพ่อผมเคยเปิดเป็นสุกี้หม้อไฟนะครับ อยู่ที่ชลบุรี แล้วทีนี้ มันไปต่อไม่ได้ก็เลยย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วเขาก็เลยคุยกับแม่ว่าเราลองมาทำแบบนี้ดูไหมเผื่อมันขายได้ตอนแรกแกก็ไม่กล้าทำ
อ๋อนี่คือเป็นต้นคิดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมเจ๋งมาก
ใช่ครับคิดขึ้นมาเอง
ที่น่าทึ่งคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเลยนะฮะเมนูนี้แต่ก่อนเนี่ยสุกี้เนี่ยกินกันเป็นหม้อแล้วก็มาทำเป็นจานเดี่ยวแบบนี้คิดสูตรคิดอะไรขึ้นมาจนเป็นสุกี้แห้งแล้วก็มีทะเลด้วยมีปลา มีเนื้อ
ใช่แล้วเมื่อก่อนขายเย็นตาโฟด้วยทะเลก็เลยเป็นเครื่องเหมือนเย็นตาโฟเลย
อ๋อแต่ทุกวันนี้ไม่เย็นตาโฟแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับไม่ได้ขายแล้ว
เพราะว่าอันนี้โดดเด่นมากจนผมว่ากบเย็นตาโฟไปแล้วแล้วอะไรคือ ไปคิดได้ยังไงว่ามันจะต้องมีหอมกลิ่นกระทะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเสน่ห์หลักของร้านนี้เลยฮะ
ก็คือต้องเวลาเราผัดนะครับต้องใช้ไฟแรงตลอดเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟไม่ค่อยแรงอะผักมันจะไม่กรอบแบบเนี้ยครับ มันก็จะยมไปเลยแล้วก็
เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือคำว่ายมเมื่อกี้เป็นภาษาพื้นเมืองนะฮะ
ใช่
ยมก็คือ อาการจะอธิบายยังไงดีวะ มันเฉามัน
ใช่มันเหี่ยวมันแบบใช่อะ
เหี่ยว ความเจ๋งคือ เหมือนเรากิน สลัด ที่มีวุ้นเส้นผัด คือผมจำแนกไม่ได้แต่รู้ว่ารวมๆเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่มากๆผมนะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ประจำเชียงใหม่ เชียงใหม่นอกจากผู้คนแล้วนะอาหาร เราอาจจะไม่นับสิ่งนี้เป็นอาหารเหนือ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหา สุกี้แบบนี้ ได้ที่ภาคไหนนึกออกปะ ผมขอแนะนำว่าคุณกินสุกี้ระหว่างคุณกินสุกี้นะผมก็จะแอบไปสั่งน้ำส้มจากร้านตรงข้ามมา ก็เป็นส้มคั้นมือ ส้มร้านเนี่ย น้ำส้มเขาหวานฮะ คือในประเทศไทยเนี่ยน้ำส้มเด็ดๆก็จะมี อันดับหนึ่งในใจผมนะ น้ำส้มของผัดไทยประตูผี อันนั้นเป็นรุ่นบุกเบิกที่ขายน้ำส้มราคาไม่เท่ากันในแต่ละวันแล้วแต่ราคาส้ม คือเหมือน บิตคอยมันบิตคอยขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ราคาส้ม แล้วจุดเด่นของ น้ำส้มผัดไทยทิพย์สมัยก็คือเขาใส่เนื้อไปด้วย นั่นคือรุ่นแรกๆตั้งแต่ยังไม่บรรจุขวดขาย ส้มร้านนี้น้ำส้มตรง ประตูช้างเผือกไม่ต่างกันครับ แต่ไม่มีเนื้อ แต่เขาปรุงรสได้กำลังดี ส้มบางมดในฝันส้มบางมดในฝันที่แบบหวานธรรมชาติ ผมก็ไปยืนดูเขาชงเลยก็คือแบบคั้นเสร็จ โอ้โหเทมาเนี่ยกว่าจะคั้นได้นึกว่า เป็นว่าปวดไหล่อะเป็นเราปวดไหล่โยกโยกโยกเสร็จปุ๊บได้น้ำส้มมากองเม็ดกองอะไรออกปุ๊บก็เทปุ๊บตบเกลือไปหน่อยนึงอ๋อเกลืออ๋อเกลืออ๋อถึงว่ามันช่วยทำให้นัวนัว อ๋อหลังจากนั้นน้ำเชื่อม เอาหวานขนาดไหนคะ ช่วงหัวค่ำเนี่ยทีมงานยังไม่มีไอเดียว่าจะไปกินอะไร ผมในฐานะหัวหน้ากองเนี่ย ทีมงานเรา13คน ถ้าผมชวนไปกินภัตตาคารแพงๆผมก็เจ็บหนัก ผมก็เลย คิดว่า ขนมจีนสันปะข่อย เป็นทางเลือกที่ดี ฮัลโหล มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้แกงเผ็ดเนื้อค่ะเหมือนเดิม
แกงเผ็ดเนื้อ เขียวหวานไก่
คือร้านเนี้ยทำไมเวลาหั่นหมูหั่นไก่หั่น คือมีวัดแต่ว่ามันห้ามเล็กเกินไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะจะไม่ค่อยให้เล็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวส่วนใหญ่คนเชียงใหม่ก็จะกินน้ำเงี้ยวมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะพี่ ปกติจะไม่มีใครมาถ่ายอย่างนี้นะหนู
ไม่ให้
ไม่ให้เลยนอกจากพี่โน้ตคนเดียว จริงๆ
บ้านนี้รักกันรักกัน
เพราะว่าแม่ love พี่โน้ตมาก
คือร้านเนี่ยมีลักษณะที่เฉพาะตัวมากๆโต๊ะเนี่ยคุณไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ละหนึ่งละหรือการนั่งแบบนู้นน่ะงานนั่งแบบสอดขาไม่ได้ฉะนั้นเวลาคุณไปนั่งเนี่ยคุณก็จะเห็นคนนั่งอย่างเงี้ย เห็นคนนั่งอย่างเงี้ยนะ ผู้หญิงก็จะต้องนั่งอย่างนี้ อัดข้างเข้าไป เนี่ยไปดูได้เลยเพราะว่าสอดขาไม่ได้นี่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ร้อนนี่นะ <laughs> ขายมากี่ปีแล้วคุณแม่ขายมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณเกือบเนี่ยค่ะพี่โน้ต1977แล้วค่ะ
ร้านนี้43ปีแล้วอะ43ปีที่ขายอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ย้ายเลย
ไม่ได้ย้ายเลยค่ะ
ร้านเนี่ย ผมจำกัดความว่าเป็นขวัญใจมหาชน คือทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยไม่เกี่ยงว่าอยู่ในฐานะอะไรนะ
ใช่ค่ะ
หัวใจของร้านนี้คือความอร่อย20 บาทอะผมไม่เข้าใจว่าเขาขายได้ยังไงแล้วก็ไม่ได้ขายเอารวยคือ
ขายเอามัน
ขายเอามัน ก็ดูแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ คือร้านนี้นะ มามึงมาดูเนี่ยมึงเข้ามา มึงดูดิมึงดูไก่เขาชิ้นเนี่ย คือ
ไม่ได้มาตักโชว์นะ
เหมือนประชด
แต่ว่ามันอยู่ในหม้อจริง
เหมือนประชดคนจริงคือร้านนี้เราไม่ได้นัดกันมาว่าแบบเฮ้ยมาวันนี้แล้วเขามาหั่นชิ้นใหญ่
ๆ ใช่ค่ะ
ต่อหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่คือแบบว่าทุกคนมากินก็คือแบบช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อย ที่จะเงินมันจะต้องหายาก คนมันก็หิวอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเราทำบุญไปด้วยในตัวพี่โน้ต
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆค่ะ เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้อ่ะ
ผมไม่รู้ว่าอาณาเขตของร้านเนี่ยไปสุดที่ไหนอะไปสุดยังไงเนี่ย
พี่โน้ต
คุณลามไปเรื่อยเลยนะ
รายการอื่นเขาจะเคืองหนูหรือเปล่าหนูไม่ออกเลยนะจริงๆหนูพูดจริงๆตั้งแต่หนูเป็นมิชลินอันนี้เข้ามีปีที่2นะหนูไม่เคยเลยจริง
ร้านเขาไม่ต้องการการโปรโมทนะฮะนึกออกไหมฮะ แต่ว่า มานี่ไม่ได้ มีเจตนาจะโปรโมทนะแต่ว่าเป็นร้านที่
มาแบบบังเอิญมาก
ไม่เป็นร้านที่เรารักอ่ะมันจะมีร้านที่เรารักเราเชียงใหม่แล้วแบบใครมาแล้วเราอยากจะแนะนำให้เขา รู้จักร้านเนี้ยใช่ กี่บาทคะ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ
ฟรีเหรอ
ค่ะ
แล้วรู้จักลุงโน้ตได้ไงรู้จักลุงโน้ตได้ไง
ยายหนูเคยเปิดคลิปวิดีโอที่ลุงโน้ตไปแสดงที่นู่นที่นี่
เหรอแล้วหนูขำไหม ขำอ่ะหรือไม่ขำ ไม่ขำใช่ไหมเสียใจนะเนี่ยฟังแล้วแบบ ฟังแล้วเศร้าแล้วฟังแล้วเศร้ามากเลยเนี่ย ไม่ขำเลยเหรอ นิดนึง นิดนึง
ก็ได้
<laughs>
หนูกำลังจะติดตามด้วยแหละ
เด็กเป็นเด็กเป็นเล็กไม่น่ามาเสพอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ทำให้เราเห็นอย่างนี้ จูนหน่อยจูน พรุ่งนี้2 ทุ่มเจอกันที่นี่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้2 ทุ่ม เจอกันที่นี่นะ ตามนัดไหมตามนัดไหม
ดีใจปะเนี่ย
ก็ดีใจอยู่น้องอยากได้
น้องอยากได้แล้วหนูแบ่งน้องปะ
ไม่
อีกร้านหนึ่งที่จะ พลาดไม่ได้เลยนะฮะจริงๆร้านเนี้ยผมบอกเลยว่าผมไม่อยากบอกใคร ผมรู้มานานแล้วแล้วผมก็กินของผมมาลำพังร้านนี้ชื่อร้านเก๊าปะตากบแก้มแดง เป็นภาษาเหนือ แปลว่าต้นตะขบ ต้มแซ่บเอ็นหมูไหม
ค่ะ
ปฏิเสธก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเอานั่นแหละ
ใช่แค่นี้ส้มตำนี่เพิ่งมาเหรอหรือไงอ่ะส้มตำอ่ะ
มันจะมีตำปูปลาร้าครับแล้วก็ตำไทยครับ
ตำปูปลาร้าเลยแล้วกัน
ตำปูปลาร้านะครับ
ได้ครับ จบเลยครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตทวนรายการ
เฮ้ยไม่ต้องทวนเลยทำมาผิดๆเลยชอบ
โอเคได้ครับ
ทำผิดก็กิน สุภาพมากเลย สุภาพจนกูรู้สึกว่ากูเป็นคนเลวเลย
มันสุภาพเกินไปอะเป็นไงเมื่อวาน นอนหลับสบายไหม
หลับตี 1นะเมื่อคืนแล้วก็ตื่นตี 5ไม่รู้ตื่นมาทำไม ก็เลยตื่นมาขัดส้วมเลย
ตี 5นั่นเป็นเวลาเดิมไหม
เวลาเดิมค่ะ
เวลาเดิมกับข้างในนั้นใช่ไหม
ค่ะ ตื่นมาเดินไปเดินมา
ร้านนี้เป็นร้านโปรดเฮียเลย เป็นร้านลับๆของเฮียที่เชียงใหม่เวลามาแล้วเฮียไม่อยากบอกใครเลย เผลอบอกมันไปเนี่ยแล้วมันก็แอบมากินติดใจบอกใครไปทุกคนก็แอบมากินเธอเดี๋ยวเธอต้องโดนซี่โครงย่าง แม่งอร่อยมากเลยกรุงเทพไม่มีร้านนี้จะไปเปิดกรุงเทพนะ มึงเอ้ยย่างไม่ทันอ่ะ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ความสุขเลยความสุขของมันโน้ตเลยเนี่ย อร่อยมากโคตรอร่อย เคยมากินไปตอนนั้น พวกเรามากินไปกี่จานวะ40กินอย่างเงี้ย40 จานอะ ย่างกันไม่หวาดไม่ไหว ร้านนี้คือ หนึ่งในใจดม
มีเพื่อนเป็นแอร์วันก่อนชวนปุ๊กไปกินแล้วปุ๊กแบบกินซ่อมอ่ะดัดจริตตบหัวทิ่มเลยคืออย่ามา ซี่โครงคุณต้องสองมือแล้วคุณต้องจ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไปกินให้มันถึงเล็บนึกออกป่ะ
อยู่ในนั้นมีโอกาสได้กินของปิ้งย่างอย่างนี้ไหม
มันมีค่ะ แต่มันไม่
อะไรย่าง
หมูปิ้ง
พี่อยากรู้ในนั้นมันไม่มีไมโครเวฟเธอทำยังไงให้มันร้อน
เว็บของเจ้าหน้าที่
อ๋อเออใช่ใช่
<laughs>
ใช่ ใช่
บางทีก็ไปเอาน้ำร้อนมาแช่ให้มันร้อนบ้างถ้าเป็นแบบ
เออเออเออ
สมมติว่าแกงเจ้าหน้าที่เหลือตอนเย็นเงี้ย
เออเออเออ
แล้วแบบเขาไม่กินเงี้ยก็เอาน้ำร้อนลวก ถ้าเกิดทางโป่งก็ไปเวฟ
เหมือนมันต้องแบบ
แบบ
เออ ต้องสร้างสรรค์นะอ่ะ
หาอะไรทำให้มัน
ใช่ใช่
ตื่นเต้นตลอดเวลา
จุ๊บอ่ะ เขามีอยู่เรื่องหนึ่งคือเขาอยากจะขอบคุณ ผู้คุมคนหนึ่งสายโหดที่เรียกว่าแม่หมูที่ผมเข้าไปแล้วผมก็เล่าโจ๊กเกี่ยวกับเขาก็คือนายหมูเนี่ยนะฮะก็คือคนนี้ ในทัณฑสถานหญิงแห่งนั้นนะเป็นสายโหดคนกลัวคนนี้มาก
ผมมาวันนี้ มา ปฏิบัติงานแทนเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งซึ่ง พูดชื่อไม่ได้นะฮะ
แต่ในหมูเนี่ยเขามีความเมตตากระจุบแล้วจุ๊บสัมผัสได้ คือเขาเลยอยากจะขอบคุณ กับ แม่ก้อยอีกคนหนึ่งคนนี้จะเป็น สายหวานเป็นเหมือนนางฟ้าของ ผู้ต้องขังอะไรอย่างเงี้ย ผมแค่อยากให้เขามาได้คุยกัน ในสถานะที่เป็นมนุษย์เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ได้มี ยศมีตำแหน่งอะไรเงี้ย
เดี๋ยววันนี้มีเพื่อนพี่โน้ตมากินด้วย
โอ้ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
แม่
เป็นไง
วันนั้นไปหาแม่
แล้วเจอไหม
ไม่เจอแม่ไปออกกำลังกายลดความอ้วน
โอ้ยแล้วเป็นไงเห็นว่า พี่โน้ตดูแล
ไม่เราก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาเป็นกำลังใจให้เขา
ฝากด้วยนะคะลูกสาวคนนี้
ได้
หนูอ่ะ ไปวัดอุโมงค์แล้ว หนูก็บอกว่า <laughs> พี่คะแม่หมูอ่ะ
เออ
พูดไม่ออกแล้ว
ร้องไห้ทำไม โอ้โหเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเป็นไงจะร้องไห้ทำไม
ดีใจ
ดีใจ
ก็บอกพี่เขาว่าเขาอะ แม่หมูอะดีกับหนูมากหนูว่าอยากไป หา แต่ที่จริงก็จะตั้งใจไปอยู่แล้วแต่พอดีไปทางนั้นพอดีไงหนูก็รู้ว่าแม่ชอบพี่โน้ตมาก หนูอยาก
หลงรักแอบรัก
<laughs> หนูก็อยาก พาไป แล้วก็ สิ่ง ที่เขาถามว่าหนูอะ ออกมาหนูอยากทำอะไรหนูก็ อยากจะไปกราบไปไหว้ไปหา คนที่ดีกับหนู หนูอยากไป อโหสิกรรม ทุกอย่างไปบ้านอามาแล้วค่ะค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไปวัดแล้วพี่เขาพาไปไหว้พ่อแล้วค่ะแล้วก็ ใครที่ ดีกับหนูว่าหนูคิดได้หนูก็ไปมาหมดแล้วค่ะ
เมื่อวานที่ออกนะเนาะ ไปแต่งหน้าทำผมด้วยนะ
สวยเลยสวย
เลยอ่ะ
เป็นคนดีนะอย่าทำให้พี่โน้ตเสียใจนะคะ
โอ้ยเขาเบื่อแล้วเขาบอกเขาเบื่อเขาไปข้างในแล้วเขาเบื่อแล้ว
หนูไม่ทำให้คนที่ ดีกับหนูแล้วก็รักหนูให้โอกาสหนูค่ะเสียใจแล้ว
เนี่ยนะจำคำพูดเต็งไว้
แล้วผมรู้เลยหลังจากมื้อนั้นไปอ่ะเขาก็วางแผนจะ ติดต่อเจอกันอีกเรื่องราวดีๆนะอีกมุมหนึ่งซึ่ง รู้สึกดีใจที่แบบได้อยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นนะผมเรียนรู้อะไรนะผมเรียนรู้เลยผมถามจุ๊บว่าแล้วจากวันนี้ไปแล้วจุ๊บอยากจะทำอะไรเขาพูดมาเอง ว่าเขาอยากไปปฏิบัติธรรม ก็บนโต๊ะนั้น แม่หมูก็ปฏิบัติธรรมด้วยพี่ก้อยก็สายธรรมะก็แนะนำวัดกันเอาไปวัดลำเปิงไหม สุดท้ายจุ๊บเขาก็ไปสมัครปฏิบัติธรรม ผมบอกว่าจุ๊บดีละไปปฏิบัติธรรมแล้วจุ๊บอยู่กับตัวเองแล้วก็จุ๊บก็ถามตัวเองแล้วกัน ถามตัวเองข้างในว่า อยากจะทำอะไรต่อ จุ๊บเขาก็ยังไม่แน่ใจข่าวดีก็คือว่าหลังจากออกปฏิบัติธรรมมา อยากเป็นช่างตัดผม อ่ะ ได้พอเขาบอกความปรารถนานี้มาปุ๊บ เราก็ เรียกว่า เชื่อมโยง ผมก็ลองไปถามดู ให้ทีมงานเช็คดูว่าที่เชียงใหม่อ่ะ มีร้านรับสอนนี่ไหม ก็ไปเจอชื่อพี่อะไรนะ พี่เสกอ่ะ พี่เสกเนี่ยก็สายนี้เหมือนกัน เป็นคนมีจิตสาธารณะ อยากสอน แล้วก็ สอนแล้วถ้าตัดไม่เป็นคืนตังเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้ก็เลยจับคู่นี้ชนกัน อย่างนี้ตอนนี้จุ๊บก็ เรียนตัดผมอยู่กับพี่เสกนะครับ จุ๊บจะมีส่งคลิปมาเป็นระยะว่า ลองกับหุ่นแล้วเป็นยังไงยังไงยังไงนะครับก็ คลิปที่น่าตกใจที่สุดคือคลิปล่าสุดคือ เพื่อนจุ๊บเพิ่งออกจาก เรือนจำมาครับ ก็ คือ
จะออกบ้านได้ไหม
ออกได้ค่ะ นี่สมมติว่าเราไปออกหน่วย ตอนนี้ยาใดดีเนี่ยเจ๋ง
ทำไมอ่ะ
มันแหว่งอ่ะ
เออ
ก็ความหวีพีดอ่ะ เอาไต่หาแล้วเนี่ยยาใดเดีย พ่อภูมิใจในตัวจุ๊บมากเลย
ถามพ่อหรือยังอันนี้ต้องออกจากปากพ่อไหมอ่ะ
จริงๆเพราะว่าปกติออกมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยอีกสักแป๊บก็ ป้อรุนยับอยู่ของภาคนี้ <laughs> ก็เข้าไปอีกแล้วเงี้ย จริงๆ
ตอนพี่จุ๊บโดนจับครั้งแรกพ่อรู้สึกยังไงคะ
ก็เสียใจบ้างธรรมดา
เสียใจ แล้วเรารู้หรือเปล่าว่าทำไม เขาถึงโดนจับตอนแรกเลยอะค่ะ
ก็ไปก็เพื่อนฝูงนะ บอกว่าเข้าบ้านเนี่ย
แล้วพ่อไปเยี่ยมเปล่าคะ
เยี่ยมไป
ไปทุกวัน ซื้อข้าวไปให้ทุกวันไม่ได้กินข้าวแดงเลย จริง แม่โทรมาไง แม่โทรมาที่พ่อตอนนั้นแม่ยังไม่เสียแม่ก็บอกว่า แม่ก็โทรให้พ่อจิกให้พ่อ ไปเอาข้าวให้ลูกไปปักปังให้ลูกอย่าง เงี้ยมันเหมือนกับพ่อกับแม่ก็เหมือนแบบโทษตัวเองว่าพ่อเลิกกันไม่ได้อยู่กับจุ๊บเงี้ย จุ๊บเลยเป็นอย่างนี้เงี้ยแต่ที่จริงจุ๊บเอง จุ๊บเองทั้งนั้น ความคิดเปลี่ยน แบบยิ่งเห็นป่อแบบหุยเท่าไปขนาดเลยอ่ะแบบ คือแบบว่าถ้าเราอยู่ข้างในนะแล้วเราไม่เห็นคนที่บ้านสักพักนะก็ไม่รู้พักนานไหมแต่ ทำไมเขาดูเปลี่ยนไปเราจะจำภาพแค่ว่าตอนเราเข้ามาเขาอย่างนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงไงแต่รู้สึกอุ้ยป้ออย่างมาแก่ลงอ่ะแก่ลงขนาดเลยอ่ะ ก็เลยเริ่มแบบ ได้ละอ่ะแบบ เรา จะแบบว่าไม่คิดอะไรไม่ห่วงอะไรไม่ได้แล้วไง
นี่รถพ่อเองมาเนี่ย
ก็เช่าเดือนละ1,000อ่ะ
แล้วเดือนนี้มีตังค์จ่ายค่าเช่าหรือยังครับ
จ่ายไปแล้วให้ลูกโอน
มีแล้วจุ๊บโอนให้แล้ว จุ๊บจัดการให้แล้ว ตอนที่พ่อแบบสบายบ่ได้ออกคือจอดไว้คือบอกว่าพ่อเขาคืนรถแหมบอจุ๊บบ่ต้องไปอย่างแล้วจุ๊บจะเลี้ยงเอง ก็เหมือนกับ เงียบไม่พูดแต่รู้ว่า รักรถตุ๊กๆขนาดจุ๊บก็ จ่ายไปถึงแม้จะจอดทิ้งไว้
แล้วพ่อตอนนี้ยังห่วงอะไรจุ๊บไหม
บ่ห่วงนะครับมันก็ คือคุยกันรู้เรื่องนะ
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
คือ โตแล้วคุยหลายครั้งมันก็บ่ดีเนาะครั้งเดียวมันก็มีผลละ
มันเหมือนเป็นความเคยชินนะเรื่องยาเสพติดเนี่ย เป็นความเคยชินที่ว่า มันไม่ได้มีอะไรเลยยาเสพติดอ่ะมันแค่เป็นความเคยชินที่ว่าหาได้เงินง่ายแค่มีเงินแต่มาณจุดหนึ่ง ที่เราแบบรู้สึกเบื่อข้างในแล้วแบบ มีเงินก็ได้เข้าแถวซื้อไข่ทอดอยู่ดี มีเงินก็ได้ใส่สุ่มยืนอาบน้ำคนเยอะๆอยู่ดี มีเงินก็ได้นอนที่นอนบางเบาอยู่ดี เนี่ยมันแล้ว มันเริ่มแบบ <coughs> มันเริ่มคิดแบบถึงตอนที่ เราเสียแม่ไงมีเงินแต่แม่ก็เสีย เนี่ย มันเงินมันเลยไม่ใช่ มันไม่ใช่ทุกอย่างมันเลยรู้สึกว่า โอ้ยคนอื่นที่เขา ไม่มีความสามารถเหมือนเราคนอื่นเขาที่แบบขาด เขายังแบบ เขายังทำได้อย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะ ทำไมจะทำไม่ได้นะปะเนาะ มันร้อนมันเหนื่อยแต่เราก็เห็นคุณค่าเงินอ่ะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าเงินเราก็ใช้เงินแบบ ไม่รู้คุณค่า คิดแค่แบบว่าหมดเดี๋ยวก็หาใหม่ได้อ่ะแต่ถ้าเราทำงานเหนื่อยร้อน เราจะเสียดายตังค์เราจะซื้ออย่างแล้วเราก็จะคิดอ่ะ เรารู้สึกว่าได้เงินมาซื้อข้าวซื้อไข่ซื้อของกินมาไว้ เต็มตู้เย็นมีตังค์เขาบอกมันมีประโยชน์อ่ะ
ถ้าไม่นับว่าตอนนี้หาเงินได้ไม่เท่าตอนนู้น ตอนนี้มีความสุขยัง
สุขแล้วแต่ยังไม่สุขมาก เพราะมันยังไม่ตรงเป้าที่เราวางไว้ ก็อยากแบบ อยากแปลงบ้านให้พ่อ ที่บ้านกับบ้านนี่ก็หลายปีแล้ว เนาะป่ะเนาะ ตั้งแต่จุบละออแล้วเนาะ
30 กว่าปีแล้ว
ก็อันนี้ก็มาปรับ ดีขึ้นแล้วนะตอนนั้นที่พ่ออยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้ใบไม้ก็เต็มแบบมันเหมือนคนอยู่บ้านอ่ะก็ค่อยๆทำให้มันดูดี น่าอยู่ไป ตามกำลัง
อนาคตของเขาเนาะ พ่อแก่แล้ว
เราอายุขนาดนี้แล้วเนาะแล้วเราแบบเพิ่งแบบเหมือนแบบ เริ่มใหม่ช้าไปหน่อยเงี้ยแต่ก็ ทำไมเราไม่คิดตั้งแต่เมื่อก่อนเงี้ย ทำไมเราไม่สนใจ สิ่งที่เรามีอยู่ทำไมเราต้องไปขนขวายหาอะไรไม่รู้ข้างนอกทั้งที่ ความสุขอยู่ใกล้ๆตัวเรามีคนอื่นเขาไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรมาคนออกมานี่ไม่มีอะไรเลยนะเพลงแต่เรามีอ่ะทำไมเรา แบบมองข้ามตรงนี้ไป ตั้งแต่แรก
โอ้ฟิน ฟินมาก <laughs> โอ้ฟินมาก หัวกูนี่โดนนี่เลย
โอ้โห เห็นตัวจริงไม่ย่ายถ่ายหัวแม่แม่ ใครคะบอกก่อนใครคะเบิ้ลหน้าข้ออย่างเพิ่นนะ คนดังเนี่ย ความสุขของเงาเนี่ยนี่ขอบคุณหลายๆให้เจ้าได้รวยเด้อเจ้ารวยละลายให้รวยเติมไปอีกเด้
โอ้ ขอบคุณมากฮะ สาธุสาธุ
อ
ทำไงที่ให้เขาหยุดได้เนี่ย ก็ต้องบอกเขาว่าไม่ได้ถ่ายฟรี ร้านละ200
โน้ตอย่าว่าอย่างนั้นเถอะ จะบอกว่าหาเงินก็ไม่มีปัญญาเอาคุณโน้ตมานั่งที่ร้านปากหม้อได้เนาะเอาน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากปากหม้อก็พอ
ดูดิดูดิโอ้ย โอ้ย เขาเอาเสื่อไปทำไมครับคุณก้องเนี่ย
เขากำลังจะไปจองทำเลที่ดีสุดต่อการได้เข้าชื่นชมศิลปินที่เขารักครับ
งานแบบเนี้ยมันจะมีปีละหนึ่งครั้งในหมู่บ้าน เราจะเป็นงานที่รอคอยที่สุด ของคนในบ้านนี้
ฟินอะ เติมเต็มมาก กูตื่นเต้นกว่ากูขึ้นไปเดี่ยวอีกเนี่ย